สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาจะพาพี่ๆน้องเนาะไปดูเป็ดของพี่นานะ เป็ดบาบารี่ค่ะ เขาฟักไข่ไม่ยอมห่างเลยค่ะ พี่นากะว่าจะไม่ให้มีลูกแล้วนะ จะเก็บไข่เขาไปกินแล้วเนาะ แต่เห็นแล้วสงสารมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มารวย มารวย มารวยเอ้ย มานี่เร็ว มานี่ หายายเหรอ จะรอใช่ไหม จะรอกินใบไม้ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก หนูจะกินใบไม้ใช่ไหม ไอตัวนั้นปีกเป็นอะไรวะน่ะ อ้าว ไข่กระเด็นแล้วเอง นี่ ในรังนกก็มีไข่นะ ไข่กันดกมากเลยนะ นี่ นี่ นี่ตัวนี้ เนี่ย ก็คือมันเยอะแล้วนะทุกคน เป็ดมันเยอะแล้วนะ พี่นาก็แบบว่า จะหยุดขยายเนาะ ก็จะมาเก็บไข่เป็ด ไปไว้กินเนาะ แต่จริงๆก็ไม่ชอบจะกินหรอก แต่ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยมันทำให้พี่นาเปลี่ยนใจไม่เก็บไข่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ที่พอพี่นาจะมาเก็บไข่เขากำลังกินข้าวอยู่ใช่ไหม เขาวิ่งมาเลยค่ะ วิ่งมาถึงก็มาควักควักควักไข่ใส่หน้าอกตัวเองแล้วนั่งเงี้ย คือห่วงมากอ่ะ นู่น เห็นไหมน่ะ กระเด็นไปข้างนอกเห็นไหมลูก เนี่ยโห ไข่ดกมากอ่ะ 10 กว่าฟองแล้วยังไม่หยุดแล้ว น่าจะไข่ต่อนะ หรือฟักแล้วมั้งเนี่ย ฟัก หนูเห็นไหมนะไข่มันกระเด็นออกอ่ะ หืม ไข่กระเด็นออกไป หนูเห็นไหมลูก โอ้โห ต้องทำสัญลักษณ์เนาะเพราะว่าเป็ดก็คือเหมือนเป็ด อันนี้เป็นเป็ดรุ่นเล็กนะพี่นาจำไม่ได้เนาะต้องเอาปากกามาทำแบบจุดๆไว้ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาออกลูกแล้วก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในแบบว่ากรงอนุบาลนะก็จะจำไม่ได้ว่าตัวไหนใช่ไหมอ่ะ เองไม่ต้องขู่หรอก ยายไม่กล้าจับแล้วยายก็กลัวนุ่นไอ้นุ่น แต่ไอ้นุ่นสงสัยต้องเอาไปทำไข่เค็มแล้วล่ะ แม่มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ยังไม่ฟักไง ถ้าฟักอย่างนี้แล้วก็แบบว่าไม่กล้าแหละ กัดยายไหมเนี่ย กัดไหม ไม่กัดใช่ไหมลูก ไม่กัดใช่ไหมอ่ะ ไม่กัดใช่ไหมลูก นี่ไม่กัดก็เอาไข่มาในนี้เนี่ยเลยเอา กลัวเขากลัวเองกัดอ่ะ น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยนี่ทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะเดี๋ยวจำไม่ได้ จำไม่ได้ จะพามาดูเป็ดหน่อยว่าเป็ดหวงเป็นอย่างนี้ โอ้โห10 กว่าฟองก็ออกมาอีก10 กว่าตัวโอ้โหไม่ไหวตะมัง